ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Gameconlover ครับ วันนี้ Channel Gameconlover ครับ ขอพาทุกๆคนครับ เข้าสู่โปรแกรม Microsoft Access กันอีกครั้งหนึ่งครับ และวันนี้ครับ เราจะอยู่กันในเรื่องของการนำโปรแกรม Microsoft Access มาช่วยเกี่ยวกับระบบด้านการขายครับ ในวันนี้เราจะแนะนำนะครับทุกๆคนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Access นะครับ สร้างระบบการขายหน้าร้านขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นแบบระบบเริ่มต้นครับ เพื่อต่อไปผู้ใช้ท่านใดอยากจะพัฒนาหรือปรับปรุงหรือต่อยอดในการใช้โปรแกรมตัวนี้ในอนาคตครับ ซึ่งในตอนที่แล้วครับเราพูดถึงการใช้งานเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ และในตอนต่อๆไปเราก็จะนำเครื่องสแกนบาร์โค้ดตัวนี้ครับมาใช้งานร่วมกับโปรแกรมขายหน้าร้านของเราครับ และวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการขั้นตอนในการออกแบบนะครับ หรือสร้างโปรแกรมขายหน้าร้านของเรากันครับ และสำหรับโจทย์ในวันนี้ครับ เราลองมาดูกันทีละข้อครับ ข้อแรกเลยครับ โปรแกรมการขายหน้าร้านของเรานะครับ ต้องสามารถรับรายการสินค้านะครับ ออกใบเสร็จให้กับลูกค้าคำนวณยอดเงินตามจำนวนสินค้าที่ลูกค้านำมานะครับ ข้อที่2ครับ สามารถยกเลิกรายการสินค้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทที่ลูกค้าเลือกได้นะครับ ต่อมาครับ เลือกประเภทการขายได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับ เราออกแบบมาให้สามารถขายแบบเงินสดและแบบเครดิตได้นะครับ ซึ่งในการนำไปใช้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ออกใบเสร็จรับเงินครับแบบย่อและแบบเต็มได้นะครับ เมื่อออกใบเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถยกเลิกบิลแต่ละใบได้ สามารถตรวจสอบสถานะการขายประจำวันนะครับ หรือว่าสามารถทำรายงานสร้างรายงานการขายประจำวันแยกตามประเภทต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ และอีกข้อหนึ่งครับ ระบบสามารถแจ้งเตือนสินค้าใกล้หมดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดขั้นตอนนะครับ ในการออกแบบหรือในการทำงานของตัวโปรแกรมกันครับ ครับทีนี้ครับเราลองมาดูลำดับขั้นการทำงานของตัวโปรแกรมขายหน้าร้านของเรากัน เริ่มต้นด้วยการที่ลูกค้านะครับนำสินค้าเข้ามายังเคาน์เตอร์คิดเงินนะครับ ผู้ขายก็จะต้องเลือกประเภทการขายก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเป็นแบบเครดิตนะครับ ในขั้นตอนถัดมาครับ ผู้รับสินค้า นะครับ ผู้รับสินค้าก็จะเลือกสินค้านะครับ แล้วก็สแกนเข้าระบบการขายครับ และในขั้นตอนนี้ครับ ผู้ขายสามารถยกเลิกรายการ หรือใส่ส่วนลด ของสินค้าแต่ละตัวแต่ละประเภทได้นะครับ และเมื่อทำการคิดเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของการออกใบเสร็จเงินสดก็จะออกใบเสร็จเลย ถ้าเป็นในส่วนของเครดิตครับ ก็จะพิมพ์เป็นใบแจ้งหนี้ และเมื่อนำใบแจ้งหนี้มาชำระเงินนะครับ ก็จะออกเป็นใบเสร็จให้ ในส่วนถัดมาครับ เราลองมาดูกันบ้างว่าโปรแกรมระบบการขายหน้าร้านของเรา ต้องมีส่วนประกอบเริ่มต้นที่อะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นจากตารางหลักนะครับ หรือ Table ครับ Table ตัวแรกนะครับที่เราจะใช้ในการทำระบบขายหน้าร้านก็คือจะเป็น Table Sales Stock นะครับ Table Sales Stock ตัวนี้จะเก็บข้อมูลสินค้าในงานขายนะครับของเราทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ 2 ครับ ตาราง Table Sale Order ครับ ตัวนี้จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับใบเสร็จของเรานะครับ ข้อมูลวันที่ทำการซื้อขายนะครับ ข้อมูลของประเภทการขายนะครับ จะเก็บอยู่ในตารางนี้ ตารางที่ 3 ครับ Table Sale Order List นะครับ ตัวนี้จะเก็บรายการสินค้าตามใบเสร็จ ตารางที่ 4 ครับ Table Stock Group ครับ อันนี้จะใช้สำหรับเก็บกลุ่มสินค้าแยกตามประเภทต่างๆนะครับ เพื่อจัดหมวดหมู่ของสินค้าครับ และตารางตัวสุดท้ายครับที่เราจะใช้ก็คือ ตาราง Table Sale Type นะครับ อันนี้จะเป็นประเภทการขายซึ่งในส่วนของประเภทการขายก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับ ว่าจะ เลือกหรือสร้างประเภทของการขายออกมากี่แบบ นะครับ ทีนี้เราลองมาดูรายละเอียดในตารางที่ 1 กันครับ Table Sale Stock ครับ Table Sale Stock จะมีหน้าที่ในการเก็บข้อมูลของสินค้าต่างๆของเราครับ รายละเอียดมีดังนี้ครับ ครับ และในส่วนของตารางที่ 2 ครับ ตาราง Table Sale Order ครับสำหรับ Table Sale Order ตัวนี้นะครับ จะเป็นตารางที่ใช้เก็บข้อมูลของใบเสร็จนะครับ ในการขายสินค้า นะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยส่วนหลักๆนะครับ ดังตัวอย่างในภาพครับ ครับ และตารางตัวที่ 3 ครับ Table Sale Order List ครับ ตัวนี้มีความสำคัญนะครับ ในการเก็บ ข้อมูลของสินค้า นะครับ รายการต่างๆนะครับ ในการขายสินค้าแต่ละชิ้น จำนวนเงินส่วนลดต่างๆนะครับ เราจะเก็บอยู่ที่ตาราง Table Sale Order ครับ ตามตัวอย่างดังภาพเลยครับ ครับและตารางในส่วนสุดท้ายครับ Table Sale และตารางสุดท้ายครับ Table Stock Group และ Table Sale Type ครับ 2 ตารางนี้ครับจะมีหน้าที่เก็บกลุ่มนะครับ กลุ่มสินค้าแยกตามประเภทนะครับ จัดหมวดหมู่ของสินค้าที่เราขายนะครับ และ Table Sale Type นะครับ ก็จะเก็บประเภทของการขายแต่ละครั้งแต่ละใบครับ ครับ และจากรูปครับ Table Relationship ครับ Table Relationship นะครับเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของตารางต่างๆนะครับ ที่เราจะนำมาใช้ในการสร้างระบบการขายหน้าร้านของเรา โดยจะเห็นว่าความสัมพันธ์นะครับจะเริ่มต้นจาก Table Sale Stock นะครับ Table Sale Order List ไปยัง Table Sale Order นะครับ ซึ่ง 3 ตารางนี้ครับจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน และในตอนต่อไปครับ เราจะพาทุกๆคนไปลองสร้างตารางต่างๆนะครับทั้ง 5 ตารางกันในตอนต่อไป แล้วเราจะมาดูรายละเอียดกันในตอนต่อไปครับ พบกันได้ในตอนหน้าครับกับ Channel Gameconlover เราอยู่กับโปรแกรม Microsoft Access และระบบการขายหน้าร้านครับ